เฮาขอ
สวัสดีค่ะเอฟซี tukta saowsuphan channel นะคะ
สมพรละสมพรเฮาเด้อ
วันนี้ก็มาดูน้องน้ำมนต์รำเดี่ยวเลยนะคะ
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้นหมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคาเจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละเมนทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละเมนเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหวสมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ให้รำคนเดียวใช่ไหม
เอฟ ซีให้น้องรำให้คนเดียว
อ๋อ ให้น้องน้ำมนต์รำคนเดียวนะครับ เต็มๆเลยนะครับ วันนี้นะครับ
ขอบคุณเอฟ ซี หน่อยนะคะ
โอ้ยนี่นะครับ
ได้หนึ่งพันบาทนะคะ
ได้หนึ่งพันบาทนะคะ
อานานะคะที่ให้น้องรำให้นะคะ
อืมยืมในเด้อยืมในเด้อเสีย <laughs> ยืมในเด้อเสียน้ำมนต์ <laughs> โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้
ไม่แถมนะคะ คนละรอบนะ ตั้งพันหนึ่งอ่ะขอสักรอบ
คุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ส ครับ
มัน มันคนคนเดียว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม tukta saowsuphan channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ